ครับสวัสดีครับช่อง BaiBle Channel นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับมาอัปเดตนะครับอัปเดตหญ้าแพงโกลานะครับแต่ว่าจะพามาเบิ่งโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ที่ผมได้ติดตั้งไปโอ้โหมีรังนกด้วยนะครับมีรังนกนกมาเฮ็ดรังนกเข้ามาทางใดวะโอ้ไม่มีนะครับไม่มีตัว นกมันเข้ามาทางใดเออเออเข้าได้ยังไงเข้าทางนี้เหรอเข้านี่เหรอโอ้อืมนี่ครับน้ำปั๊มน้ำครับโซลาร์เซลล์นะครับพามาเบิ่งครับโอ้อยู่ฝั่งทางพุ่นหม่องบ่อน้ำครับอันนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มหนึ่งแรงครับซื้อมาติดตั้งอยู่ราคาสองหมื่นกว่าบาทครับครับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์มื้อนี้ก็เลยมาตัดหญ้าตัดหญ้าให้งัวคือเก่านะครับตัดข้องเดียวครับข้องเดียวเพราะว่าหญ้าอยู่ในคอกเรืออยู่นะครับตัดข้องเดียวเป็นปีแรกครับครบรอบหนึ่งปีนะครับสำหรับหญ้าแพงโกลาแปลงนี้ทุกแปลงนะครับนี่มีอยู่ห้าหกแปลงนี่แม่นเบิดทุ่งนานี่ครบรอบครบรอบหนึ่งปีครับเนี่ยหญ้าหนึ่งปีครับจะเป็นลักษณะนี้ครับหญ้าหนึ่งปีนะครับบ่มีบ่มีหญ้าอื่นมาปนหรอกครับมีก็มีหน่อยนะมีก็มีหน่อยครับตัดพอมาเบิ่งครับฝั่งนี้ก็มีหญ้าผือปนน้ำแน่อ่ะนี่ครับพอตัดแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ได้หญ้ายาวหลายครับช่วงหน้าฝนโอ้ยยาวคักนะครับยาวไวนะครับตัดแปลงนี่สิเบิดละนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนหญ้าบางๆตัดวันเกือบครึ่งไร่งัวค่อยสิอิ่มตอนนี้ครับตัดข้องละข้องละมือครับเนี่ยตัดข้องละมือพอนะครับของเก่าว่านก็ยังนะครับของเก่าว่านก็ยังหญ้าดกครับหญ้าดกรอบนี้หญ้าดกรอบหน้ายังสิดกคักครับเบิ่งสังเกตต่อครับครับต่อแพงโกลา ครับ พุ่นครับ บ่ธรรมดานะครับ รอบรอบเนี่ย หลังจากตัดเสร็จนี่อีกรอบเนี่ย หญ้าคือสิเต็ม เยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ช่อง BaiBle Channel ครับ ฝากกด อ่า เบิ่งกดชมนะครับ กดไลค์นำแหน่นะครับเด้อฝากกดติดตามช่องน้อยๆครับ ช่องที่ผู้ติดตาม มาจากอันช็อตนะครับ มาจากอัน YouTube Short หลายนะครับ แต่ว่าเบิ่งเบิ่ง YouTube ธรรมดาปกติจะมีน้อยนะครับ คลิปหนึ่งเดือนหนึ่งได้อยู่ดอกจักคลิปละร้อย <laughs> นะครับบ่ได้น่าสนใจอิหยังนะครับ แต่ก็ฝากกดติดตามกดรับชมรับฟังนำแหน่ครับ ช่องน้อยๆครับ ช่อง BaiBle Channel ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ